สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาเที่ยวคาเฟ่มหานครนะคะเพื่อนๆ วันนี้ละมันร้านอาหารจะอยู่ติดกับรถไฟฟ้านะคะ เข้าไปเลย เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะ เถียงนามหานครกันนะคะ มันจะเป็นเหมือนกับว่าแล้ว
ถ่ายรูปไหม
มาแล้วค่ะ
ธรรมดา
จิ้มจุ่มเซ็ตเล็กแล้วนะเนี่ย เล็กแล้ว ลุยกันเลย เราก็ลุยอันนี้ก่อน จิ้มจุ่มกันก่อนเลย เพราะบาร์รีบใส่เลย
ดูตับสิครับ
ดูสดมาก นี่
กินสดๆได้เลยนะเนี่ย
เลือกไปเลยว่าจะกินตัวไหน โอเค จ้า ตำมหานคร ดูมหานครยังไงดู มีทั้งกุ้งทั้งหอยนะคะ มีปลาแซลมอน มีปูด้วย ยั่วๆเลยจ้า มาเด้อ มาเด้อ มาเลยจ้า มาเลยจ้า จัดเลยจ้า ดูเนื้อปลาแซลมอน เนื้อหวาน ยังไม่ยอมหยุด ยังกินยังไม่ยอมหยุด ดู หลับค่ะหมดแล้ว ยังไม่ยอมหยุดอีก
แกงพ่อสี่
พอกินเสร็จเราก็ก่อนกลับเราก็เต้นไปเลยค่ะ พอเราเอาไปทำคลิปเรียวต่อเราก็เต้นไปเรื่อยๆ ก่อนกลับมุมไหนเราก็เต้นไปเลยจ้า เต้นไปเลยจ้า เต้นไปเลยจ้า ยังไม่ยอม ยังมีชุดอีก มีอีกฉากก่อนถึงประตูทางออกอีกนะคะ เราก็เต้นไปเรื่อยๆเลย <laughs> ยังไม่ยอมกลับ